การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนขอโทษที ฉันตัวสูงเกิน ปิดเทอมกันครบองค์ประชุมแล้วก็อย่าลืมแวะไปช่องแยก Lovely Sakura Grow Up ของเราด้วยนะคะ อายุไม่ถึง สิบสาม ปีก็ไปได้ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียส และถ้าคนไหนเล่น Facebook สามารถไป support กดติดตามแฟนเพจแตงกวา Lovely Sakura เพื่อเพิ่มช่องทางหารายได้ให้พี่ได้ค่ะ แนวทั่วไปในวันนี้เป็นแนวเฮฮาที่สามารถรวมได้สามหัวข้อเลยค่ะ ดูนั่นสิเธอ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ สูงโยงย่าง เป็นเสาโทรเลขเชียว
ไม่ไหวไม่ไหว ถ้าเป็นฉันเป็นแบบนั้นฉันคงกลุ้มใจแย่ ดูไม่สมกับเป็นผู้หญิง แบบเนี้ยหนุ่มที่ไหนจะอยากจีบ
เอ๊ะ จริงด้วยอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นสูงกว่านักกีฬาที่โรงเรียนเราอีกนะ
ดูเหมือนด้านในจะมีผู้หญิงติดอยู่คนนึงนะ ต้องรีบเข้าไปช่วย
พี่ๆไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมเข้าไปเองครับ
เออ เอ็งตัวเล็กปุ๊กปิ๊กดีน่าจะเร็ว จะเอาอย่างนั้นใช่ไหมไอ้มิก
โถ่เว้ยควันเยอะมาก
เฮ้ยนี่นาย นายมาช่วยฉันไม่ใช่หรอ แล้วทำไมนายเป็นผู้ประสบภัยซะเองได้เนี่ย โอ๊ย ทำยังไงดี เอาวะ เป็นยังไงเป็นกัน เดี๋ยวฉันจะออกไปทางเดียวกับที่ไอ้หมอเนี่ยมันเข้ามา แล้วก็แบกมันไปด้วย สวัสดีค่ะ ชาวซากุระนิว ดิฉันพกามาศอยู่ที่เกิดเหตุนะคะ ด้านหลังที่เห็นอยู่จากผู้ประสบภัยดันเป็นฮีโร่เฉย ช่วยพนักงานดับเพลิงผู้ชายออกมาได้ปลอดภัยเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตามที่ดิฉันแจ้งไป แต่คุณมิกใจเย็นก่อนนะคะ เพิ่งจะดีขึ้นเพิ่งฟื้น
ไม่ได้หรอกครับ คุณพยาบาล ผมร้อนใจ ผมอยากเจอเธอตอนนี้เลยอ่ะ ผมอยากจะไปขอบคุณ ผมซาบซึ้งใจมาก
คุณนี่ดื้อจริงๆ โอเคค่ะ คุณเฟลลี่ เป็นพนักงานบริษัท ตอนนี้เธอย้ายไปอาศัยอพาร์ตเมนต์ในเมืองซากุระแล้วค่ะ
เอ้าว่าไงคะคุณหายดีแล้วเหรอแล้วมาหาฉันทำไมเนี่ย
เอ่อผมจะไม่อ้อมค้อมแล้วกันใจมันสั่งมาครับผมประทับใจที่คุณเฟรนลี่ช่วยผมไว้
โอ้ยช่างมันเถอะเรื่องเล็กน้อยเป็นใครเขาก็ช่วยนายเหมือนฉันนี่แหละไม่ต้องเก็บไปคิดเป็นบุญคุณอะไรหรอก
มะไม่ใช่แบบนั้นผมชอบคุณเฟรนลี่จริงๆผมอาจจะเตี้ยแต่ว่าถ้าเขย่งมันก็เท่ากันนะ
เฮ้ยเอาเถอะฉันหิวก๋วยเตี๋ยวแล้วอะไปกินก่อนนะเอาที่สบายใจเลยแล้วแต่นายแล้วกัน
โหยว่าแล้วเชียวอะไรกันน่ะคุณเฟรนลี่ที่ไม่สนใจผมเนี่ยเพราะว่ามีแฟนอยู่แล้วงั้นเหรอ
เนี่ยสอนก็แบบที่เล่ามานี่ละว่ะนายคนนั้นน่ะมันประทับใจอะไรนักหนาก็ไม่รู้ยังตาม stalker ฉันอยู่เลยนายช่วยเล่นตามบทตามน้ำให้หน่อยเป็นแฟนให้ฉันที ก็ได้เฟลลี่แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะเว้ยถ้าฉันสอบผ่านการเป็นแฟนแกจะต้องให้ฉันเป็นแฟนจริงๆ เออน่ะว่ายังไงก็ว่ากันผู้หญิงตัวสูงปี๊ดแบบฉันน่ะมันขายไม่ออกอยู่แล้ว
โถเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้น่ะเราก็ต้องท้าชิงเท่านั้นแหละมีแต่ต้องสู้ต้องปะทะต้องท้าชิงสถานเดียว ทำไมครับแปลกใจอะไรก็คิดซะว่าคุณเฟลลี่มาเดทกับแฟนสองคนพร้อมกัน
เฮ้ยนี่นายถ้าจะล้อเล่นอะไรก็ให้มีขอบเขตหน่อยสิฉันไม่ใช่วันทองนะ โอโอบูบูแกร้อนใช่ไหมล่ะพอฝนไม่ตกมันก็ร้อนชะมัดมาแลบลิ้นเป็นเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันครับนี่น่ะเหรอแฟนของคุณเฟลลี่ดูทำเข้าสิไม่เห็นมีสง่าราศีคู่ควร อย่างนายน่ะถอยไปซะถึงแม้ว่าฉันจะตัวเล็กแต่ว่าฉันก็ไม่ไร้สาระแบบนายหรอก
อะไรกันวะครับเนี่ยมาถึงก็มาด่าด่าด่าเก็บปากเอาไว้กินข้าวดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปากเอาไว้กินข้าวดีกว่างั้นเหรอนี่แกกำลังชวนฉันไปดินเนอร์หรือไงอ่ะฉันไม่ไปหรอก
เอ๊ะแม่สาวคนนั้นทำตัวเป็นวันทองหรือไงนี่ฉันตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อ ว่ายังไงคะน้องวันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่มากับแฟนแล้ว คนไหนแฟนน้องคะ ผมนี่เหรอครับแฟน
ไม่ใช่ครับผมต่างหากที่เป็นแฟน
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ตกลงลงมติมาให้ได้ก่อน แบบเนี้ยพี่ให้โปรโมชั่นไม่ได้ หรือไม่ พี่มีวิธีที่จะทดสอบพิสูจน์ค่ะ ว่าใครควรจะเป็นแฟนตัวจริง เดี๋ยวนะ นายมิก นี่นายไม่กลัวแมลงสาบหรอ
ไม่หรอกคุณเฟลลี่ ร้านเนี้ยสะอาด แมลงสาบ อาบน้ำทุกตัว
ดูเหมือนจะได้ข้อสรุปแล้วนะ สรุปว่าเป็นคนนี้สินะจ๊ะ เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ไอ้สอนเนี่ยมันพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย เพิ่งรู้ก็วันนี้แหละ ขอบคุณนะนายมิก ถึงแม้ว่านายจะตัวเล็ก แต่ใจนายใหญ่มาก
ไม่เป็นไร แล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากบอกคุณเฟลลี่ ผมไม่เคยรังเกียจที่คุณเฟลลี่ตัวสูง แล้วก็ไม่เคยคิดจะบูลลี่ด้วย
<laughs> ช่วยไม่ได้แฮะ งั้นก็ขอโทษนะที่ฉันตัวสูงเกินน่ะ แต่ว่าเราเซลฟี่กันแบบนี้ได้นะ มาสิ เอาละค่ะ เรื่องนี้ก็เป็น love comedy ความรักแบบเบาๆ อีกหนึ่งเรื่อง เหมาะกับช่วงปิดเทอมแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบค่ะ อย่าลืม support ด้วยการกดไลค์และกดแชร์ให้คลิปขึ้น feed YouTube มากยิ่งขึ้น ส่วน เอฟ ซี ใหม่ถ้าดูแล้วถูกใจไม่อยากพลาดทุกคอนเทนต์ ทุกการ์ตูนของช่องพี่แตงกวา ก็ต้องไม่พลาดการ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ